มื้อนี้ ได้โอกาสนะคะ มานั่งอยู่ในฟาร์มนี่ละในกระท่อมเนาะค่ะเนาะ เอาหาหม้องตั้งโทรศัพท์ให้มันเที่ยงก่อนเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย แม่เพ็ญกันอยู่ในในกระท่อมนี่ นะคะ เพาะผักมื้อนี้อันแต้มในผัก ผักขึ้นช่ายเนาะค่ะเนาะนี่ในในของเขาในน้อยหนึ่งดอกค่ะ ผักขึ้นช่ายนี่เฮาก็เอาดินใส่ถาดนะคะ เอาดินใส่ถาดแล้วก็ อืม แต้ม แต้มเมล็ดลงหลุมเฮาก็จะเอาไม้นี่ จิ้มให้ เม็ดผักติดมาน้ำใหม่เนาะค่ะ เม็ดผักติดมาน้ำใหม่เฮาก็จิ้มให้พอดีพองาม อย่าจิ้มแห้ง ก็แต้มลงไปตามหลุมๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นถาดหลุมใส่ดินไว้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะ ผสมดินให้มีความชื้นนิดนึง เพื่อที่จะได้ให้ไม้ของเฮามันเปียกดินหน่อยนึงเนาะค่ะ เฮาก็เอามาจิ้มลง ใส่หลุม ก็ถือว่าได้ไวอยู่ค่ะ เฮาจะเพาะไว้ในนี่ซะก่อน ให้เขาเกิด กว่าจะได้ปลูกก็โดนอยู่เด้อค่ะ แปะเดือนพุ่นเด้อขึ้นฉ่ายบ่ใหญ่ง่ายเด้ เพาะไว้เรื่อยๆที่แม่เพ็ญเพาะรอบก่อนกะตอนนี้กำลังไล่ปลูกอยู่ค่ะ คุณพ่อปลูกไป ได้หลายแล้วล่ะ ปลูกไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เพราะว่าในฟาร์มของเฮาก็สิเฮ็ดแบบต่อเนื่องนะคะ เฮ็ดแบบต่อเนื่อง ปลูกไปเพาะไป ตอนนั้นเพาะได้หลายได้เยอะมากเลย คุณพ่อปลูกสิเบิดแล้ว ปลูกอีก เหลืออีกอยู่หกถาดบ่พอแปลงดอก กะบ่อนปลูกก็เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ ขึ้นช่ายหน้าหนาวขึ้นช่ายสิงาม ท่านหน้าร้อนนี่บ่ค่อยปานใด หน้าร้อนสิใหญ่ช้า หน้าหนาวนี่โตเร็ว โตไว รากแข็งแรง ได้แล้วถาดหนึ่งนี่ถาดที่สอง ถาดที่สอง มื้ออื่นก็สิเพาะชำสลัดนะคะ เพราะว่าแม่เพ็ญอัน เพาะสลัดไว้หั่นสามสี่ถาด พ่อพ่อเอาลงถาดแล้วพ่อเอาลงถาดหลุมมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นจะ เอาลงถาดหลุม ลงถาดหลุมมื้ออื่น มื้อนี้ก็ เพาะขึ้นฉ่ายก่อนบ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่มาค่ำ ช่วงเช้าแม่เพ็ญก็ไปออกตลาดเนาะค่ะ ไปขายของ ตลาดสีเขียวโรงพยาบาลมื้อเช้าคนหลายหลายค่ะ แต่ว่า แม่เพ็ญบ่มีโอกาสได้ถ่ายรูปบ่มีโอกาสได้เปิดไลฟ์สดเลย ลูกค้าหลายแรง คึกคักค่ะมื้อมื้อเช้าเพราะว่า อ่าเป็นตลาดต้นเดือนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงตานะคะมื้อนี้แม่เพ็ญมาเพาะผักนะคะ เพาะผักขึ้นฉ่าย มันก็เป็นต้นเดือนนำแน่ก็เลยคนก็คึกคักกำลังซื้อหลาย ก็เป็นที่คึกคักครื้นเครงอยู่ดอกมื้อเช้าขายของม่วนอยู่ ผักก็ขายเบิดซุตัวเนาะค่ะ ขายเบิดซุตัว ขายเบิดทุกตัวเลยมื้อเช้าขายม่วนขายยิน อันนี้ก็มาเพาะขึ้นฉ่ายไว้ถ้าปลูก คือสิปลูกบ่ทันราคาดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ราคาดีดีค่ะ ปีนี้ก็ว่าสิปลูกให้ได้แต่ก็เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดบ่ได้เลยปีนี้กำลัง ปลูกไปกำลังได้ตัวปลูกก่อนเนี่ยก็สิได้วางบ่ทันพอคืบ บ่ทันพอได้ถอน เราแต้มไม้เปียกๆเราก็จะ จิ้มใส่ เอ่อ เมล็ด ติดไปนำไม้เราก็สิไปแปะใส่หลุมไว้เนาะค่ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะคะ มาเบิ่งแม่เพ็ญเพาะผักขึ้นฉ่าย เอาไม้ที่มันเปียกน้ำเปียกดินอยู่นี่มาจิ้มใส่เมล็ดผักเราก็ไปแต้มใส่หลุม เพราะว่าถาดหลุมเราใส่ดินไว้แล้วเนาะค่ะ ก็สิเลี้ยงน้องไว้นี่ก่อนเป็นเดือนพู้นล่ะค่ะจั่งสิได้ปลูก ถ้าเบิ่งแต่เรา ฉีดน้ำหมักให้เขาเรื่อยๆดู๋ๆ ให้เขาใหญ่ไวๆ เพราะว่าฟาร์มของเรามันเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะบ่ได้ใช้สารเคมีใดๆ อ่าพืชผักก็ใหญ่ไปตาม ตามเวลาที่เขาสิใหญ่นะคะเพราะเราบ่มีแนวเร่งเราบ่ได้ฉีดสารเร่งอิหยังต่างๆ ก็ใส่ไปตามที่เรามีเนาะค่ะ ใส่น้ำหมักใส่สวัสดีค่ะ ทำอะไรยาย เพาะผักขึ้นฉ่ายค่ะ กดไลค์แล้วครับ ปลูก โดนมาแล้วครับอะไรนะ ลูกโดนมาแล้วครับโดนหยังน้อ ว่าจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่ ต่อค่ะ อันนี้น้องนักศึกษาเพิ่นโทรมา ขอบคุณนะคะ ขอประแจแม่เพ็ญ ขอประแจเนาะ โอเค เพิ่มเป็นผู้ดูแล โอเค แม่นลูกโดมบ่แม่นลูกโดมบ่มันจั่งใดโอ้ยแม่อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษนั่นน่ะ แม่อ่านบ่ออกดอกภาษาอังกฤษนั่น เอาไปแกะให้แล้ว อันนี้มาเบิ่งครับผม แม่นลูกโดมบ่แม่จังแม่นอ่านบ่ออกเด้อภาษาอังกฤษนี่ สบายดี <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ คุณเซียนเจอล่ำเพาะผักกะไลสดเด้อเฮียนนี่ โอ้ย หลายโพดเอาช้อนใส่ดีกว่า เอาช้อนใส่เทียละน้อย สวัสดีค่ะ เตรียมอัน มันมาหลายโพดนี่ เอาใส่ช้อนจิ้มเอาเทียน้อย เอาในถ้วยแล้วมันแนมบ่เห็นว่ามันลงน้อยลงหลายปานใด ใส่หลักสูตรใหม่ขอบคุณสี่ล้านดวงตาเด้อค่ะ ขอบคุณหนึ่งร้อยล้านไลค์เด้อค่ะ อ๋อ เขาแอดไลน์มา วันพฤหัสจะมีนักศึกษามาเข้าแปลง มื้อนี้วันอังคารพุธพฤหัส อืม พอดีแล้วคันเฮามื้ออื่นตัดหญ้าเตรียมของ วันพฤหัสเฮาก็เฮ็ดปุ๋ย ให้เด็กน้อยมันเบิ่งพร้อมเสียงอะไรเนาะก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก จักเสียงอีหยังก็ก็แก๊กแก๊ก ช่วงนี้ช่วงกำลังเร่งปลูกผักจ้าพี่น้องค่ะ เร่งปลูกเร่งผักบ่มีผักขายค่ะช่วงนี้ บ่มีผักขายผักบุ้งก็ยากใหญ่อากาศหนาวเนาะ เอ่อผักบุ้งได้สิบเอ็ดมื้อแล้วยังบ่ทันได้พอคืบ ปกติอั่นร้อนๆนี่สิบห้าสิบหกมื้อทั้งฟาร์มเฮาก็ได้ถอนเลยค่ะ อันนี้ยี่สิบมื้อจั่งสิได้ถอนบ่อากาศหนาวผักบ่ยาว ผักบุ้งมันย้านหนาวมันบ่ขึ้น ก็สองมื้อมานี่ก็ดีแหน่แดดอุ่นๆขึ้นมา บ่หนาวปานใด ขอบคุณสามล้านดวงตา ได้สิบนาทีว่าสิไลฟ์จัก คราวหนึ่งบ่โดนดอก บ่มีคลิปลงบ่ได้ลงคลิปยาก มื้อเช้าแฮ่งบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ไปขายของแล้วก็ ยุ่ง ยุ่งก็เลย บ่ได้ลงคลิปมาลงคลิปช็อตไปช็อตหนึ่งบ่ ดินเพาะมันเปียกแห้งนี่ ดินหลาย อันขุยบักพร้าวหน่อย ขุยบักพร้าวมาใส่อีกพอดีนี่ เดี๋ยวให้คนมาตั้งแต่ ส่งน้ำเนี่ยไปเอาขุยบักพร้าวมาใส่จักหน่อย มันมันหนักดินดินมันหลายนี่ มื้ออื่นจะได้เฮ็ดดินเพาะแต่เช้าเด้อนี่บ่มีดินเพาะนี่ สิเพาะบักแฟงบักบวบ ไปปลูกทุ่งนาก่อน จักหน่อย ขอบคุณนะคะ สองล้านดวงตา หนึ่งร้อยล้านไลค์นะคะ ที่เขามาเบิ่ง แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนาะค่ะ ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ เราไปขายของโรงพยาบาลก็ขายม่วนดีค่ะ คันมีจั่งซี้ตลอดไปตลอดปีก็คือสิพอมื่นตาอ้าปากได้แน่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ทุกปีนี่ก็สิได้ขายผักแล้วเด้ช่วงนี้ ปีนี้บ่มีผักขายเพาะผักก็บ่ได้ เจ้าของบ่เสถียรภาพ ค่อยได้ค่อยไป ตามประสาเฮาล่ะ เฮ็ดซุมื้อบ่ได้หลายก็ได้น้อยล่ะเนาะ ผีบ่ฆ่าม้าบ่เหยียบ ฮ้อนสิมีแรงเฮ็ดอยู่ดอก แล้วแต่อย่าเจ็บอย่าป่วย จักสิมีหม้องปลูกง่ายบ่ อั่น ผักกาดก็ปลูกแถวหนึ่ง เอ้ย น่าจะทั้งแปลงล่ะ สงสัยถอนหอมตัวนั้นออกสิได้เอาผักกาดไปใส่รึใดดอก ผักกาดขาวใหญ่ ผักกาดขาวปี หัวใหญ่ใหญ่ หัวหนึ่งหัวหนึ่งนี่ สามสี่โล ปีนั้น ใหญ่คัก ขอบคุณสี่ล้านดวงตานะคะ เรียน เรียกโดมได้ครับ กะจั่งว่าแม่ว่ามันเป็นโปรไฟล์ลูกโดมเดะ หั้งแม่จำอันอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษคนบ้านนอกอ่านบ่ออกดอก โดมเอ้ย โดมเป็นจั่งใดแหน่ลูกไปฮอดไสแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วไปทางอุดรนั่นน่ะ อำเภอบ้านดุงหรืออำเภอบ้านผือก็โดมอยู่น่ะ บ้านดุงแม่นบ่ หมู่แม่อ่อนเพิ่นอยู่อำเภอบ้านผือเดะ บ้านเดียวกันกับแม่อ่อนบ่ สาวอ่อนบ้านนาแหม เป็นจั่งใดน้องโดมมันผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปโดม เว้าให้แม่ฟังแหน่ฮอดไสแล้ว <laughs> โดมฮอดไสแล้วเว้าให้แม่ฟังแหน่ แม่ก็เฮ็ดไปตามกะเยิมดอกโดมเอ้ย ตามประสาดอก เป็นจั่งใดก็เป็นไป ค่ำมาก็ยุงวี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 มาแล้วเดะนี่ ยุงมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่คือหยังนี่ค่ำมานี่ นักศึกษาสิมาวันพฤหัส พอดีล่ะเฮ็ดปุ๋ยให้เขาเบิ่งพร้อม มื้ออื่นก็สิได้ตัดหญ้า คันมันบ่ค่ำก็เราตัดภาคเช้าภาคบ่ายเราก็บดไว้ วันพฤหัสเด็กน้อยเข้ามาก็เฮ็ดให้เด็กน้อยเบิ่ง เพราะว่าเด็กน้อยเขาสิมาศึกษา โอ้ ยุงตัวใหญ่ <coughs> ยุงใหญ่ ยุงใหญ่ มัน มันกัดเรา อั่น เราเฮ็ดติงคิงอยู่บ่ส่วงบ่เซามันก็มากัดเดะ อั่น บ่ย้านเราเดะยุงนั่นนะ <laughs> ว้าย สองคน เอาจักยี่สิบนาทีก็สิลง เอวังด้วยประการราชนีดอก บ่มีคลิปลง มื้อนี้ก็ เอ้า นั่งอยู่นี่ซื่อๆก็ไลฟ์สดพอได้มีอั่น พอช่องบ่ว่างแหน่ พอ พออั่น นี่แหน่ วิธีการเพาะขึ้นฉ่ายของแม่เพ็ญเนาะ เฮ็ดบ่ยากดอกค่ะ มันยากแต่บ่อนเฮ็ดบ่อนปลูกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพาะนี่มันบ่ยากปานใดดอก มื้อหนึ่งก็เพาะได้หลายถาดอยู่ มาในซะก่อนเด้อเพื่อนๆ เอฟ ซี มาในไว้จักของคืนทำคืนก็ได้ แล้วก็เซอะขึ้นไว้จักสองมื้อ อันนี้บ่แม่นเซอะสองมื้อดอก เซอะหลายมื้อแล้วมันบ่ได้ปลูก บ่ได้เพาะก็เลย ก็เลยเอามื้อนี้ละ มันพอได้เฮ็ด บ่สะดวกมาหลายมื้อแล้ว คนอั่นสิปรุงดินให้เราเขาก็บ่ว่าง มื้อเช้าก็พากันไปขายของ มื้อวานก็พากันไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวก็แล้วแล้วล่ะ ยังบ่ทันได้ตี น้อยๆ ได้จักปุ๋ยหนึ่งนี่ล่ะวะ เนี่ย ได้แล้วสามถาด แล้วเราก็มา แต้มไว้เลี้ยงให้เขาเกิดอยู่กับฉีดจุลินทรีย์เนาะค่ะ ฉีด ฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์ให้น้อง ให้เขาเล็งต้นเล็งราก ให้เขาเกิดไวๆ โอ้ย รัฐพงษ์ไกลบุตร สวัสดีค่ะ ทักทาย ขอบคุณนะคะ เลี้ยงประมาณเป็นเดือนพุ่นเด้ค่ะ กว่าสิได้ปลูก บ่แม่น บ่แม่นได้ปลูกง่ายเด้ ขึ้นฉ่ายนี่ใหญ่ซ่า แต่ว่าคันเขาได้ ได้ลงดินแล้วก็ฉีดน้ำหมักให้ปุ๋ยเขาก็ใหญ่ไว โต๊ะปลูกก่อนในโต๊ะบนโต๊ะนั่น ย่งสองเทียใส่ปุ๋ยไปแล้ว คุณพ่อเอาปุ๋ยไปใส่ให้ ตอนนี้กำลังงาม ว่ารั่วอยู่ <coughs> งามคัก อันนี้ก็สิทันราคาบ่ ตอนนี้ราคายืนอยู่ร้อย กว่าเราสิได้ขายก็สิสามสิบบาท ยี่สิบบาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงตาเนาะค่ะ เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแหน่เด้อค่ะเด้อ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็เป็นฟาร์มบ้านนอกบ้านนอกดอกค่ะ ฟาร์ม ฟาร์มคนบ้านนอก แต่มีใจรักเฮ็ดเกษตร เป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดไปทำไปก็พอได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตของเกษตรมันบ่ได้ร่ำรวยอิหยังมากมายดอก เราเฮ็ดแบบออร์แกนิก แล้วเราบ่ได้เฮ็ดส่วนหลาย เราเฮ็ดหลายบ่ได้ มันดูแลบ่ได้ เอาที่เราดูแลได้เนาะค่ะ เอาที่เราทำไหวนะคะ เอาที่ทำไหว ทำได้ตามกะเยิมตามประสานี่แหละ เฮ็ดไป ดีกว่าเราบ่มีแนวเฮ็ด ดีกว่าว่างงาน ซุมื้อนี้ถ้าบ่มีรายได้ บ่มีงานทำ เราก็สิบ่มีค่าใช้จ่าย มันมีค่าหลายแนว ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าแก๊สพู้นเดะ แต่ก่อนแต่พ่อแม่เราบ่มีแก๊สเดะ บ่มีไฟฟ้าเด้อ ดังฟืนดังไฟไต่ตะเกียงเดะ ซุมื้อแล้ว โอ้ย ความ อั่น อำนวยความสะดวก จะแม่นหลายคัก แนวจ่ายนั่น นี่ก็ค่าอาหารการกินก็บ่เท่าใดดอก แม่เพ็ญนั่นน่ะก็ประหยัดอยู่ค่ะ ประหยัดอยู่ หมูก็บ่ค่อยซื้อกิน กินปลา กินไก่ กินกุ้ง กินปูไปจั่งซั้นล่ะ ลูกซื้อกุ้งมาให้บักหลาย กุ้งน้อยกุ้งฝอยเทิงกะปู ก็กินตามอาหารพื้นบ้านล่ะ แม่เพ็ญบ่ได้กินยากมายมากมาย กินอิหยังนั่นดอก กินแบบง่ายๆ โอ้ย ยุง ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ แนวใดเราประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าในฟาร์มแม่เพ็ญก็มีผัก มีพริก มีอุปกรณ์ทำครัวหมดซุอย่างล่ะค่ะ บักอึบักแฟงบักพริกต้นหอมต้น อันนี้เราหอมกระเทียมเราก็ปลูกกินเองในฟาร์มเนาะค่ะ บ่ได้ซื้อ ข้าวน้ำซ้ำปลาเราก็บ่ได้ซื้อล้วนแล้วแต่อาหารเราประกอบเอง ปลอดภัย แล้วก็ประหยัดเงิน เพราะพื้นปูปลานาน้ำนั่นไปหาเอาในบ่อนั่น บ่อึดกินดอกพี่น้องเอ้ย แต่คุณพ่อของแม่เพ็ญนั่น บ่ไปหาบ่รู้หารู้เฮ็ดแต่เวียก ก็เลยต้องซื้อเขากิน แต่ว่าลูกก็ซื้อมาให้แหน่ ส่วนมากนั่นล่ะลูกซื้อปลาซื้อไก่ซื้อหมูมาให้ เดี๋ยวเอาเต็มแถวนี้แม่เพ็ญก็จะขออนุญาต ลงไลฟ์นะคะ จั่งพ้อกันใหม่ โอ้ยยุงกัด จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ ขอ ลงไลฟ์ในตอนนี้ก่อนเนาะค่ะ มีมาสองล้านดวงตา สองล้านดวงตาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิต้อง อันมันบ่ค่อยได้ลงคลิปมื้อนี้บ่มีบ่มีเวลาลงคลิปบ่ได้อยู่ฟาร์มเนาะค่ะก็เลย เอ่อไลฟ์สดพูดคุยนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแหน่ ผู้ใดเข้ามาส่องแม่เพ็ญก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาจอดรถ เบิ่งหน้าบ้านแม่เพ็ญเนาะค่ะมาเอิ้นเบิ่งว่ามีคนอยู่บ่ครับบางบางครั้งบางคนเนาะค่ะ ก็อยู่ในฟาร์มนี่ล่ะค่ะแม่เพ็ญบ่ไปไสดอกเนาะ อยู่ในฟาร์มตลอด คือ ชีวิตเราติดดิน อยู่ในดินอยู่ในหัวในสวนนี่ล่ะ อยู่นำหัวนำสวน ยุงก็มองแมงมองแมงมามีแต่ตัวใหญ่ๆเด้ยุง ชีวิตที่เรามีอยู่ก็ขอถิ่มไว้ในหัวในสวนนี่ล่ะในสิ่งที่เราชอบ ประกอบอาชีพสัมมาอาชีพด้วยความบริสุทธิ์นะคะ ก็ทำไปเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาจอดหน้าบ้านแม่เพ็ญเนาะค่ะ ได้ยี่สิบสี่นาทีกับอีกสามสิบวิ แม่เพ็ญก็จะขอลงไลฟ์จังค่อยพ้อกันกับแม่เพ็ญใหม่นะคะ น่าจะเป็นวันหลังเนาะค่ะ วันหลังแม่เพ็ญก็จะมาเปิดไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆอีกหลายๆครั้งเนาะค่ะ ครั้งนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ